ผ่ายุทธการศึก การพิชิตจ๊กก๊กโดยวุยก๊ก จากตอนที่แล้วชะตากรรมในท้ายที่สุดขององหำไม่มีการระบุในขณะที่มีบันทึกว่าหลังจากจ๊กก๊กล่มสลาย เจียวปินยอมจำนนต่อจงโฮย และทั้งคู่ก็กลายมาเป็นมิตรต่อกัน ด่านเอ็งเปงกวน ในขณะที่จงโฮยกำลังบัญชาการโจมตีก๊กเสียและฮั่นเสีย ก็สั่งให้ฮองแหลกนำทัพเข้าโจมตีด่านเอ็งเปงกวนและยึดคลังเสบียงคลังแสงของด่าน ปอเฉียมขุนพลจ๊กก๊กเป็นผู้รักษาด่านเอ็งเปงกวน เจียวสีผู้ควบคุมด่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพพื้นที่ของอำเภออู่สิงแต่เพราะเจียวสีขาดความสามารถ จึงถูกปลดออกจากตำแหน่งและย้ายไปประจำการด่านเอ็งเปงกวนเป็นผลที่ทำให้เจียวสีรู้สึกแค้นราชสำนักจ๊กก๊กและแอบแปรพักไปเข้าด้วยวุยก๊ก เจียวสีพยายามโน้มน้าวปอเฉียวให้นำกำลังทหารออกจากด่านเอ็งเปงกวนเข้ารบกับข้าศึก แต่ปอเฉียวปฏิเสธเจียวสีจึงยุต่อว่าตนจะยกออกไปรบกับข้าศึก ส่วนปอเฉียมให้ประจำการรักษาด่านปอเฉียมเห็นด้วยเจียวสี จึงนำกำลังพลออกจากด่านเองเปงกวนไปยังอิมเป๋งและเข้าสวามิภักดิ์ต่อเฮาแหลก เฮาแหลกเห็นว่าการป้องกันด่านเอ็มเปงกวนอ่อนแอลง จึงนำกำลังพลเข้าโจมตีและยึดด่านพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ในด่านได้สำเร็จ ปอเฉียมต่อสู้เพื่อต้านทานข้าศึกอย่างกล้าหาญ แต่ในท้ายที่สุดก็เสียชีวิตกลางสมรภูมิในที่รบ ทหารบุยประทับใจในวีรกรรมของปอเฉียมซึ่งความกล้าที่ปอเฉียมแสดงในสมรภูมิรบนั้นทำให้เกิดความประทับใจในวีรกรรมของปอเฉียมจากทหารบุย ปีกทางด้านตะวันตก จากชาจงถึงอิมเป๋ง ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนคศสองร้อยหกสิบสาม หนึ่งเดือนหลังจากยุทธการที่ถาจง เต็งงายเอาชนะเกียงอุยในยุทธการและทำให้เกียงอุยต้องล่าถอยไปยังอิมเป๋ง หลังเกียงอุยได้รับข่าวว่าทัพของจงโหยยึดได้ด่านอิมเปงกวนและเข้าครองเมืองฮันตงแล้ว เกียงอุยจึงพยายามล่าถอยไปยังไปชุ่ยแต่เอียวหัวยกไล่ตามตีแล้วชนะเกียงอุยได้ที่เฉียงควานไขว้จุดบรรจบของแม่น้ำไปหลงใกล้กับอิมเป๋ง เมื่อเกียงอุยทราบว่าจูกัดสูสกัดทางถอยของด่านที่สะพานอูเจียใกล้กับอิมเป๋ง เกียงอุยจึงนำกำลังพลที่เหลือผ่านค้งหานไปยังถนนทางเหนือเพื่อพยายามเลี่ยงที่ตั้งมั่นของจูกัดสู เมื่อจูกัดสูทราบเรื่องจึงล่าถอยไปสามสิบลี้ ในเวลานั้นเกียงอุยก็นำกำลังพลเดินทางไปประมาณสามสิบลี้บนถนนทางเหนือ เมื่อได้ยินว่าจูกัดสูยกเลิกการปิดกั้นสะพานแล้วเกียงอุยจึงสั่งให้กำลังพลหันกลับและยกข้ามสะพานไปอย่างรวดเร็ว จูกัดสูพยายามหันกลับมาสกัดเกียงอุยอีกครั้งแต่มาถึงสะพานช้าไปหนึ่งวัน หลังจากเกียงอุยข้ามสะพานไปแล้วก็เคลื่อนพลไปยังด่านเกียมโกะ ซึ่งเป็นด่านภูเขาและตั้งรักษาการอยู่ที่นั่น การป้องกันของจ๊กก๊กที่เกียมโกะ เมื่อกองกำลังเสริมที่นำโดยเตียวเอ็กและตังขวดมาถึงอำเภอเสียวเส เกียงอุยและเลียวหัวตัดสินใจทิ้งที่มั่นที่อิมเป๋ง แล้วสมทบกับเตียวเอ็กและตังขวดที่เกียมโกะ ในช่วงเวลานั้นจงโฮยเปิดฉากโจมตีเกียมโกะหลายครั้งแต่ไม่สามารถฝ่าการป้องกันของด่านเกียมโกะได้ จากนั้นจงโฮยจึงเขียนจดหมายถึงเกียงอุยเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ยอมจำนน ความว่าท่านเป็นผู้มีความสามารถทั้งราชการพลเรือนและราชการทหาร ท่านมีความเฉียบแหลมในยุทธวิธีอย่างยิ่ง และชื่อเสียงก็เป็นที่รู้จักกันดี ตลอดภูมิภาคป่าจกและที่อื่นๆในแผ่นดินนี้ผู้คนทั้งใกล้และไกลต่างชื่นชมท่าน ทุกครั้งที่ตัวข้าทบทวนประวัติศาสตร์ก็หวังว่าเราจะได้ร่วมรับใช้ราชวงศ์เดียวกัน ความสัมพันธ์ของเราเปรียบได้กับมิตรภาพระหว่างจีจ้าและชือช่าน เกียงอุยไม่ได้ตอบจดหมายของจงโฮยแต่คงน่าจะอ่านใจความในจดหมายแล้วและสั่งกำลังพลให้เสริมการป้องกันที่เกียมโก จงโฮยยังไม่ละความพยายาม ยังเขียนหนังสือขนาดยาวถึงทัพจ๊กก๊กเพื่อโน้มน้าวให้ยอมจำนนอีกครั้ง ความว่า ในอดีตเมื่อราชวงศ์ฮั่นเสื่อมถอยแผ่นดินแตกแยกราษฎรต้องทุกข์ยากแสนสาหัส ไทล่อฮูฮ่องเต้ก็หมายถึงโจโฉ ทรงใช้พระอัจฉริยภาพทางการทหารที่สวรรค์ประทานมาให้ในการนำระเบียบมาจัดการความโกลาหล ช่วยเหลือราษฎรจากความทุกข์ยากฟื้นฟูสันติและความมั่นคงแก่แผ่นดิน เกาจู่หวนหวางตี้ก็คือโจผี ทรงสานต่อปณิธานและความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในรัชสมัยของพระองค์ ภายนอกชายแดนของเรามีผู้คนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ภายใต้การปกครองและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน คนเหล่านี้ยังไม่ได้รับความผาสุกจากแผ่นดินนี้ จักรพรรดิทั้งสามพระองค์ก่อนหน้าทรงเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง โจฮวนผู้มีพระทัยที่เอื้อเฟื้อและจะสืบทอดปณิธานของบรรพชน ข้าราชบริพารรับใช้ด้วยความจงรักภักดีสูงสุด ทำอย่างเต็มกำลังเพื่อรับใช้ราชวงศ์ รักษาระเบียบและความมั่นคงในราชสำนัก นำสันติและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ราษฎร นั่นคือเหตุผลที่แผ่นดินมีการปกครองที่ดี เหล่านี้เต็มใจที่จะยอมจำนนต่อการปกครอง ราษฎรในจีนแตกต่างอะไรจากราษฎรที่อื่นๆเล่า น่าเสียดายที่ราษฎรเจ้ากกต้องผูกมัดกับภาระจำยอมตลอดชีวิต ทัพของเราได้รับภารกิจให้กระทำตามเจตจำนงแห่งฟ้าและลงโทษผู้ต่อต้านราชวงศ์ ความปรารถนาของพวกท่านที่จะแสวงหาความสุขชั่วคราวนั้น ก็เปรียบเสมือนการกินยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้า พวกท่านคิดไม่ได้เลยหรือที่จะทำอะไรบางอย่างที่ดีไปกว่าจำกัดตัวเองกับการรับใช้จก พวกเราเต็มใจที่ไว้ชีวิตศัตรู และพวกผู้นำก็เต็มใจที่จะแสดงความเมตตา ผู้ใดยอมจำนนจะได้รับการปฏิบัติอย่างเอื้อเฟื้อ จกมีผู้มีความสามารถและคุณธรรมจำนวนมาก ดังนั้นเราจึงยินดีต้อนรับด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง หากพวกท่านยังคงแสวงหาความสงบสุขแบบชั่วคราว ก็อาจจะสายเกินไปที่จะเสียใจเมื่อยามทัพของเราทำลายจก โปรดพิจารณาทางเลือกอย่างรอบคอบและตัดสินใจที่ดีที่สุดเพื่อพวกท่านเอง และควรแจ้งให้คนอื่นๆทรงทราบถึงเจตนาของเราด้วย จงโหยกล่าว หลังจากนั้นเมื่อเสบียงอาหารของกองทัพเริ่มลดลง จงโหยจึงยกเลิกการยึดเกียมโกะและถอยทัพกลับไป จงโหยยึดอำนาจบัญชากำลังทหารของจูกัดสู เมื่อเต็งงายขอให้จูกัดสูมาร่วมกับตนในการเคลื่อนพลผ่านเส้นทางเพื่อเลี่ยงเอี่ยมโกะ จูกัดสูปฏิเสธเพราะมีกฎห้ามอนุญาตให้ทำเช่นนั้น จากนั้นจูกัดสูจึงนำกำลังทหารไปยังไปชุยเพื่อสมทบกับจงโหยและร่วมกันโจมตีเกียงอุยที่เกียมโกะ จงโหยคิดต้องการฮุบกำลังทหารในบัญชาของจูกัดสู จึงส่งรายงานลับไปยังราชสำนักวุยก๊กว่าจูกัดสูนั้นแสดงความขี้ขลาดระหว่างการทำศึกยังเป็นผลทำให้จูกัดสูถูกปลดจากแม่ทัพและถูกจับใส่รถนักโทษส่งตัวกลับลกเอียงนครหลวง เส้นทางเบี่ยงของเต็งงาย ระหว่างที่เต็งงายอยู่ที่อิมเป๋ง เต็งงายได้เสนอความคิดที่จะใช้ทางลัดผ่านหมู่บ้านเต็กหยงไปยังอำเภอโปยเสีย ซึ่งจะนำไปยังพื้นที่ที่ห่างไปประมาณร้อยลี้ทางตะวันตกของเกียมโกะและประมาณสามร้อยลี้จากเซงโตนครหลวงของจ๊กก๊ก ความคิดของเต็งงายก็คือการลวงให้เกียงอุยส่งกำลังเสริมจากเกียมโกะไปยังอำเภอโปยเสีย และทำให้การป้องกันเกียมโกะอ่อนกำลังลง หากเกียงอุยไม่ส่งกำลังเสริมไป โปยเสียก็จะโดดเดี่ยวและจะพิชิตได้โดยง่าย จงโฮยเห็นด้วยกับความคิดของเต็งงาย และสั่งให้เถียนจางผู้ใต้บังคับบัญชาของตนให้เข้าร่วมกับเต็งงายในการเดินทัพในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนถึง สิบเจ็ด ธันวาคม คศสองร้อยหกสิบสาม เต็งงายนำกองกำลังจู่โจมจากอิมเป๋งผ่านทางลัดโดยเลี่ยงไปทางตะวันตกของเกียมโกะและมุ่งหน้าตรงไปยังอิวกัง ทางลัดที่ครอบคลุมระยะทางมากกว่าเจ็ดร้อยลี้และตัดข้ามภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชัน เต็งงายและทหารต้องสร้างสะพานหลายแห่งตลอดทาง ภูเขาสูงและหุบเขาลึกทำให้การเดินทัพมีความอันตรายอย่างมาก หลังจากนั้นไม่นานเต็งงายและทหารก็ทิ้งห่างจากกองลำเลียงเสบียง เต็งงายใช้สักหลาดผืนใหญ่ห่อร่างกายของตนเองแล้วกลิ้งลงจากภูเขา ทหารของเต็งงายปีนต้นไม้และไต่หน้าผาลงมาเป็นแถว ระหว่างทางเต็งงายและทหารปะทะกับกองกำลังซุ่มสามกองของจ๊กก๊ก เต็งงายเข้าโจมตีกองซุ่มจนแตกพ่ายและเข้าทำลายค่ายของกองซุ่มเหล่านี้ เต็งงายให้เถียนจางนำกองหน้าไปแผวถางเส้นทางและก็ปรากฏตัวที่อิวกัง ม้าเสี่ยวเจ้าเมืองอิวกังที่จ๊กก๊กแต่งตั้งยอมจำนนต่อเต็งงาย ยุทธการที่กิมก๊ก หลังยึดได้เอียวกัง เต็งงายนำพลรุดหน้าไปยังอำเภอโปยเสีย และเผชิญหน้ากับการต้านทานจากทัพจ๊กก๊กที่นำโดยจูกัดเจียม ผู้ใต้บังคับบัญชาของจูกัดเจียมชื่อหวังฉง โน้มน้าวจูกัดเจียมให้ยึดครองพื้นที่ภูเขาโดยรอบอำเภอโปยเสีย และใช้ข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ในการหยุดยั้งทัพวุยก๊กจากการเข้าพื้นที่ราบ เกิดความลังเลจากจูกัดเจียม หวางฉงจึงร้องขอให้จูกัดเจียมใช้แผนที่เขาเสนอหลายครั้ง จากนั้นจูกัดเจียมจึงสั่งทัพหน้าให้เข้าโจมตีเต็งงายที่อำเภอโปยเสีย แต่ทัพหน้าก็พ่ายแพ้ในการรบ จูกัดเจียมและกำลังพลที่เหลือจึงล่าถอยไปยังกิมก๊ก ต่อมาไม่นานที่กิมก๊ก จูกัดเจียมได้รับจดหมายจากเต็งงายให้รับการยอมจำนน จูกัดเจียมโกรธมากจึงสั่งประหารชีวิตคนนำสารที่นำจดหมายมาส่ง แล้วสั่งกำลังพลให้เคลื่อนกระบวนทัพเข้าต่อสู้กับข้าศึก เต็งงายสั่งให้เต็งตงบุตรชายพร้อมสู่เหมาให้แต่ละคนนำกองกำลังแยกเพื่อตีกระนาบจูกัดเจียมจากทางด้านขวาและด้านซ้ายตามลำดับ ทั้งสองตีกระนาบกระบวนทัพของจ๊กก๊กไม่สำเร็จจึงกลับเข้าค่ายและบอกกับเต็งงายว่า ไม่อาจเอาชนะข้าศึกได้ เต็งงายตอบด้วยความโกรธว่าศึกนี้จะกำหนดว่าเราจะอยู่หรือตายที่พวกเจ้าพูดว่าไม่อาจเอาชนะข้าศึกนั้นหมายความว่าอย่างไร เต็งงายขู่ว่าจะประหารชีวิตทั้งสองฐานขี้ขลาดทั้งสองจึงรีบหนีกลับไปและนำพลเข้าโจมตีอีกครั้ง ในการโจมตีครั้งที่สองนี้ทั้งสองตีกระบวนทัพของจ๊กก๊กแตกเป็นผลสำเร็จและเข้ายึดกิมก๊ก จูกัดเจียมพร้อมด้วยจูกัดสงและทหารได้แก่หวางฉงหลี่ฉิวและเตียวจุนต่างถูกสังหารในที่รบที่กิมก๊ก การล่มสลายของจ๊กก๊ก เมื่อเกียงอุยทราบว่ากิมก๊กถูกตีแตกแล้วจึงนำทัพของตนไปทางตะวันออกไปยังเมืองปากุน จงโฮยนำทัพของตนไปที่อำเภอโปยเสียและสั่งให้เฮาแหลกเตนซกบังโฮยและคนอื่นๆให้นำกำลังทหารไล่ตามเกียงอุย การยอมจำนนของเล่าเซียน ในขณะเดียวกันหลังเต็งงายยึดได้กิมก๊ก เต็งงายจึงนำทหารรุดหน้าต่อไปยังอำเภอลกเสียใกล้กับเซงโตนครหลวงของจ๊กก๊ก ในช่วงเวลานั้นเมื่อเล่าเซียนทรงหารือกับเหล่าข้าราชบริพารถึงทางเลือกที่มี บางคนทูลเสนอให้หนีไปพึ่งง่อก๊กที่เป็นรัฐพันธมิตรในขณะที่คนอื่นๆทูลเสนอให้ล่าถอยไปทางใต้เข้าสู่ภูมิภาคหนานจง ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของมณฑลเสฉวนทางตอนใต้มณฑลยูนนานและมณฑลกุ้ยโจวในปัจจุบัน ในที่สุดเล่าเซียนทรงรับฟังข้อเสนอของเจาจื้อที่ให้ยอมแพ้และยอมจำนนต่อเต็งงายเล่าขำพระโอรสองค์หนึ่งของเล่าเซียนสนับสนุนแข็งขันให้ยืนหยัดต่อสู้เต็งงายเป็นครั้งสุดท้าย แต่หลังจากเล่าเซียนทรงตัดสินใจที่จะยอมจำนน เล่าขำจึงเสด็จไปยังศาลบรรพชนของเล่าปีจากนั้นจึงทรงสังหารพระราชายาและเหล่าบุตรของพระองค์ก่อนจะกระทำฆ่าตัวตายโดยเชือกรัดคอ เล่าเซียนเขียนเอกสารยอมจำนน ความว่า เนื่องจากมีแม่น้ำสองสายไหลตัดผ่านดินแดนเรา เราจึงอยู่แยกห่างกันไกลโพ้น เราได้ปกครองจกได้ด้วยบังเอิญ เห็นว่าจะสามารถตั้งมั่นอยู่ได้และท้าทายเจตจำนงสวรรค์และอำนาจของจักรวรรดิ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เราค่อยๆพบว่าตนเองห่างไกลออกไปจากนครหลวงหลายหมื่นลี้ข้าพเจ้ามักจะระลึกถึงช่วงศักราชห้วยโซ่ เมื่อจักรพรรดิเหวินตี้โจผีทรงส่งขุนพลเซียนอยู่วี่ ผู้มาอย่างจ๊กก๊กเพื่อประกาศพระราชโองการด้วยถ้อยคำอันอบอุ่นและจริงใจ เน้นย้ำถึงความเมตตาของพระองค์และเปิดประตูเพื่อรับการยอมจำนนของเรา ข้าพเจ้าขาดคุณลักษณะและคุณธรรมที่ดีมองภาพใหญ่ไม่เห็นยึดติดกับมรดกของบรรพบุรุษต่อสู้ดิ้นรนมาหลายปีและต่อต้านจักรวรรดิที่เข้าบุกรุกยิ่งทำให้เรามีความเจริญยิ่งขึ้นเมื่อสวรรค์แสดงความพิโรธก็เป็นเรื่องของเวลา ก่อนที่ทุกสิ่งจะยอมจำนนต่ออำนาจของจักรวรรดิทัพอันยิ่งใหญ่แสดงอำนาจและปลูกฝังความกลัวไปทุกหนทุกแห่งที่ยกพลไปใครเลยจะไม่ยอมจำนนต่ออำนาจ ข้าพเจ้าได้สั่งให้ข้าราชการและทหารของข้าพเจ้าให้วางอาวุธและถอดเกราะลง ให้กรมการคลังนำเสบียงทั้งหมดมาแจกให้ราษฎรและหวังว่าราษฎรของเราจะคงรักษาชีวิตเอาไว้ได้ ข้าสัญญาต่อวุยก๊กอันยิ่งใหญ่ว่าจะปกครองด้วยความเมตตาและเผยแพร่คุณธรรมไปทั่วแผ่นดินด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าขอส่งขุนนางเตียวเสียที่ปรึกษาราชวังเจ้าจงนายทหารมาคุมกัน เตงเลียงให้นำตราประทับประจำตำแหน่งของข้าพเจ้าเพื่อแสดงการยอมจำนนและความสวามิภักดิ์ของข้าพเจ้า ชะตากรรมของข้าพเจ้าอยู่ในกำมือของท่านขุนพลโดยสิ้นเชิง ข้าพเจ้าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเพิ่มเติมอีก เล่าเซียนร่ายยาวในจดหมาย เล่าเซียนมีรับสั่งให้เตียวเสียเกาจิ๋วและเต็งเลียงนำเอกสารยอมจำนนและตราพระราชลัญจกรไปมอบให้เต็งงายที่อำเภอลกเสียเต็งงายรู้สึกยินดีจึงรายงานชัยชนะไปยังราชสำนักวุยก๊ก ในช่วงเวลาเดียวกันเล่าเซียนมีรับสั่งให้จางจวินและคนอื่นๆไปทั่วอาณาเขตของจ๊กก๊กให้ยอมจำนนต่อวุยก๊กและส่งเจียวเอียนไปสั่งให้เกียงอุยยอมจำนนต่อจงโฮยที่อำเภอโปยเสียและส่งลี่เฮาให้ยื่นหนังสือข้อมูลบันทึกประชากรของจ๊กก๊กให้กับเต็งงาย ในบันทึกระบุว่า จ๊กก๊กมี สองแสนแปดหมื่น ครัวเรือนมีประชากร เก้าแสนสี่หมื่น คนมีทหาร หนึ่งแสนสองหมื่น นายมีข้าราชการ สี่หมื่น คน มีข้าวมากกว่า สี่แสน หูมีทองคำ สองพัน ชั่งมีเงิน สองพัน ชั่งมีผ้าหยกและผ้าไหมสี สี่แสน ม้วน เมื่อเต็งงายนำพลมาถึงประตูเมืองด้านเหนือของเซงโตเล่าเซียนทรงมัดพระองค์เองและนำโลงศพออกมาด้วยมีผู้ติดตามมากกว่าหกสิบคนไปยอมจำนนต่อเต็งงายเต็งงายเผาโลงศพแก้มัดให้เล่าเซียน และปฏิบัติต่อเล่าเซียนเป็นอย่างดี และแต่งตั้งให้เล่าเซียนรักษาการตำแหน่งขุนพลทหารม้าทะยานและแต่งตั้งตำแหน่งอื่นๆให้กับอดีตขุนนางและข้าราชการของจ๊กก๊ก เต็งงายอนุญาตให้เล่าเซียนอาศัยในพระราชวังต่อไปได้ ในช่วงเวลาเดียวกันเต็งงายออกคำสั่งห้ามปล้นชิงสะดมข้าวของของประชาชนในเมืองเซงโตเป็นอันขาด ราษฎรในจ๊กก๊กประทับใจในความมีเมตตาและเอื้อเฟื้อความมีน้ำใจของเต็งงาย เต็งงายแต่งตั้งให้ซูเหมาเป็นเจ้าเมืองเอ็กจิ๋วและแต่งตั้งให้ขันห้องกำกับเมืองต่างๆ และเต็งงายยังสั่งให้สร้างอนุสรณ์สถานเพื่อเชิดชูชัยชนะและทหารวุยก๊กที่เสียชีวิต การยอมจำนนของเกียงอุย ในขณะเดียวกันทัพจ๊กก๊กที่นำโดยเกียงอุยได้ข้อมูลข่าวกรองที่สับสนปนเปเกี่ยวกับสถานการณ์ในเซงโต บ้างก็ว่าเล่าเซียนต้องการอยู่ในเซงโตและป้องกันเมือง บ้างก็อ้างว่าเล่าเซียนทรงกำลังจะทิ้งเซงโตหนีลงใต้ไปยังเมืองเกียมเหลง เกียงอุยจึงเตรียมนำกำลังไปยังอำเภอซีซึ่งอยู่ใกล้กับเซงโตมากกว่าเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง ไม่นานหลังจากนั้นเกียงอุยและทหารก็ได้รับคำสั่งจากนครเซงโตให้วางอาวุธและยอมจำนนต่อจงโฮยที่อำเภอโปยเสีย ทหารจ๊กก๊กหลายนายรู้สึกตกใจและโกรธที่รู้ว่าเล่าเซียนยอมจำนนจึงชักกระบี่ฟันกับหินเพื่อระบายความคับข้องใจ ในที่สุดจงโฮยพบกับเกียงอุย จงโฮยถามว่าเหตุใดท่านถึงมาช้า เกียงอุยตอบด้วยสีหน้าจริงจังแต่มีน้ำตาไหลอาบแก้มว่าการพบกันของเราวันนี้ต่างหากที่มาเร็วเกินไป จงโฮยประทับใจในคำตอบของเกียงอุยเป็นอย่างมาก กำลังเสริมของง่อก๊ก ในระหว่างวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม คศสองร้อยหกสิบสาม ราชสำนักจ๊กก๊กขอการสนับสนุนอย่างเร่งด่วนจากง่อก๊กพันธมิตรทางตะวันออก จากนั้นในวันที่ แปด มกราคม คศสองร้อยหกสิบสี่ ซุนฮิว จักรพรรดิง่อก๊ก สั่งให้นายทหารห้านายนำกองกำลังสามกอง แยกกันเข้าไปโจมตีอาณาเขตของวุยก๊ก โดยหวังจะเบี่ยงเบนความสนใจของวุยก๊กออกจากจ๊กก๊ก เต็งไฮเข้าโจมตีฉิวฉุน หลิวผิงและสื่อจีเข้าโจมตีลำกุน ติงเฟิงและซุนฮีเข้าโจมตีวุยก๊กตลอดตอนกลางของแม่น้ำไกซุย ทัพง่อก๊กถอนทัพกลับหลังได้รับข่าวการล่มสลายของจ๊กก๊ก ผลสืบเนื่อง การจับกุมและความล่มจมของเต็งงาย เต็งงายรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จของตน จึงกลายเป็นคนเย่อหยิ่งและยกตนมากหลังได้กำราบจ๊กก๊ก หลังเสร็จศึกประมาณเดือนกุมภาพันธ์ คศสองร้อยหกสิบสี่ เต็งงายเขียนจดหมายถึงซูมาเจียว เพื่อเสนอแนวความคิดในการพิชิตง่อก๊ก ซูมาเจียวบอกเต็งงายว่า ข้อเสนอของเต็งงายจะต้องนำไปหารือในราชสำนักก่อนที่จะอนุมัติ เต็งงายรู้สึกไม่พอใจจึงพูดเปรยว่าตนมีเหตุผลที่จะปฏิเสธกฎระเบียบและใช้วิธีเผด็จการตราบที่ตนกระทำอะไรก็ได้เพื่อประโยชน์ของวุยก๊ก จงโฮยผู้แอบต้องการก่อกบฏต่อวุยก๊กฉวยโอกาสนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์และจัดการความเย่อหยิ่งของเต็งงายให้เกิดผลดีต่อตัวเอง จงโฮยับยั้งรายงานจากเต็งงายที่ส่งไปถึงราชสำนักวุยก๊กเลียนลายมือเต็งงายและแก้ไขรายงานให้มีสำนวนหยาบคายและดูเรียกร้องมากเกินไป จงโฮยังทำลายจดหมายจากซูมาเจียวถึงเต็งงายอีกด้วย ในช่วงปลายกุมภาพันธ์คศสองร้อยหกสิบสี่ราชสำนักวุยก๊กมีคำสั่งให้จงโฮยและอุยกวนไปจับกุมเต็งงายปลดอำนาจบังคับบัญชาทหารและส่งตัวไปยังลกเอียงด้วยรถนักโทษ ในวันที่สามมีนาคมคศสองร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นอุยกวนส่งเตนซกให้นำทหารไปสกัดและสังหารเต็งงาย งานนี้ดังสุภาษิตจีนที่ว่า เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลรวมถึงเต็งตงบุตรชายของเต็งงายและซูเมาลูกน้องของเต็งงายโดนสังหารเรียบวุฒ กบฏจงโฮย หลังจากเต็งงายถูกจับกุมและโดนลอบสังหารจงโฮยจึงเข้ายึดครองอำนาจเข้าบังคับบัญชาทัพวุยก๊กที่ได้ทำการยึดครองอาณาเขตของจ๊กก๊กด้วยการยุยงของเกียงอุย จงโฮยจึงตัดสินใจก่อการกบฏต่อซูมาเจียวและวางกลยุทธ์โจมตีลกเอียงโดยมีเกียงอุยช่วยเหลือ ในวันที่หนึ่งมีนาคมคศสองร้อยหกสิบสี่ หนึ่งวันหลังจากการมาถึงเซงโต จงโฮยเรียกประชุมเหล่านายทหารระดับสูงของวุยก๊กและแสดงพระเสาวนีปลอมของกวยไทเฮาที่มีรับสั่งให้ลุกขึ้นต่อต้านและโค่นอำนาจซูมาเจียว แต่จงโฮยก็เริ่มกังวลว่าเหล่านายทหารไม่เต็มใจจะสนับสนุนตน เพื่อให้แน่ใจจงโฮยจึงสั่งให้คนสนิทเข้ายึดอำนาจบังคับบัญชาแต่ละหน่วยทหารและกักบริเวณนายทหารเหล่านั้นไว้ ในวันที่สามมีนาคมคศสองร้อยหกสิบสี่มีข่าวลือว่าจงโฮยต้องการกวาดล้างนายทหารทั้งหมดที่ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมในการก่อกบฏ เหล่านายทหารที่ถูกกักบริเวณจึงฝ่าออกรวมกลุ่มกับหน่วยทหารของตน แล้วก่อการกำเริบต่อต้านจงโฮย ความโกลาหลจึงบังเกิดขึ้นในเซงโตผู้คนหลายร้อยคนถูกสังหาร จงโฮยและเกียงอุยต่อสู้กับทหารที่ก่อการกำเริบแต่สุดท้ายไม่รอดทั้งคู่ถูกรุมสังหาร การบุกปาตงของง่อก๊ก ในระหว่างที่วุยก๊กยกทัพบุกจ๊กก๊กเงียมอูขุนพลจ๊กก๊กผู้รับผิดชอบเมืองปาตง ได้รับคำสั่งให้นำกำลังพลจากเมืองปาตงไปสนับสนุนทัพจ๊กก๊กที่แนวหน้า หลัวเซียนรองแม่ทัพของเงียมอูก็รักษาอำเภอเองอันอำเภอเอกของปาตงพร้อมกับกำลังพลเพียง สองพัน นาย ในเดือนพฤศจิกายน คศสองร้อยหกสิบสี่ เมื่อข่าวการล่มของเซงโตมาถึงเองอัน หลัวเซียนปลอบโลมราษฎรและฟื้นฟูความสงบมั่นในเองอัน หลังได้รับข่าวยืนยันว่าเล่าเซียนยอมจำนนต่อวุยก๊กแล้ว หลัวเซียนเรียกระดมกำลังพลทั้งหมดและไว้อาลัยให้กับการล่มสลายของจ๊กก๊กเป็นเวลาสามวัน ในช่วงเวลานั้นง่อก๊กเตรียมการจะฉวยโอกาสจากสถานการณ์ในการบุกยึดครองอาณาเขตของจ๊กก๊กภายใต้ข้ออ้างว่าเพื่อส่งกำลังเสริมไปช่วยจ๊กก๊กในการต้านวุยก๊ก ในช่วงเดือนมีนาคมคศสองร้อยหกสิบสี่ ปู้เสียนำกำลังพลจากสูหลิงเพื่อโจมตีเองอัน แต่ต้องเผชิญหน้ากับการต้านทานอย่างหนักจากหลัวเซียน ในขณะที่ทัพง่อก๊กระดมยิงเกาทันเข้าอย่างหนัก หลัวเซียนก็สั่งให้หยางจงฝ่าวงล้อมไปขอความช่วยเหลือจากวุยก๊ก หลัวเซียนจึงมอบตราประจำตำแหน่งและส่งตัวบุตรชายไปเป็นตัวประกันเพื่อโน้มน้าวและแสดงความจริงใจต่อซูมาเจียว หลังจากนั้นหลัวเซียนนำทหารตีโต้ทัพง่อก๊กและเอาชนะได้ พระเจ้าซุนฮิวแห่งง่อก๊กริ้วที่ปูเสียพ่ายแพ้ จึงรับสั่งให้ขุนพลลกสองนำกำลังพลสามหมื่นนายไปหนุนช่วยปูเสียและเข้าล้อมเองอัน หลังการล้อมนานหกเดือน ประชากรเองอันมากกว่าครึ่งล้มป่วยด้วยโรคติดต่อในเวลานั้นเองที่เฮาแหลกขุนพลวุยก๊กนำกำลังเสริมจากเกงจิ๋วมาช่วยหลัวเซียนและสลายวงล้อมที่เองอัน ทัพง่อก๊กจึงล่าถอยไป สุมาเจียวยอมรับการจำนนของหลัวเซียน และสั่งให้หลัวเซียนยังอยู่รักษาเมืองเองอันต่อไป เรื่องราวของยุทธการการพิชิตจ๊กก๊กโดยวุยก๊กก็จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความสนุกความบันเทิง สิ่งที่พรานส่องโลกส่งถึงท่าน บรรณานุกรม ตันซิ่ว สามก๊กจี่ เผยสงจือ ฝางเสวียนหลิง จิ้นสู่ ซื่อหมากวาง จือจื้อทงเจี้ยน ล่อกวนตง สามก๊ก หมายเหตุ เมี่ยชู่จี เป็นผู้แปลเรื่องราวการล่มสลายของจ๊กก๊ก ซึ่งเป็นนวนิยายในคศสองพันแปด โดยหลีปัว ที่เล่าถึงเหตุการณ์ที่นำไปสู่การล่มสลายของจ๊กก๊ก ซึ่งโดยมีตัวละครหลักที่นำทัพมาโดยตัวละครสำคัญเกียงอุย เต็งงาย และจงโหย ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับคลิปใหม่ๆ วันนี้พรานส่องโลกนั้นต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ